คุณป้าคนนั้นเป็นไงบ้างวะ ก็ขอแวะไปหาด้วยอุ๊ย อีกศพหนึ่งแล้ว เอ้ยเนี่ย นกร่วงลงมาแล้วแบบ เฮ้ย นี่มันกองแมลงอะไรเนี่ยอุ๊ยถ่ายรูปได้ด้วย
So ominous.
ลางร้ายชัดๆ เจอของแปลกต้องถ่าย โอ้ยบนถังขยะก็มีอ่ะ โอ้โหร่วงแบบเพียบ คุณป้าพอจะรู้เรื่องอะไรบ้างไหมครับ
Hi,
สวัสดี เป็นไงบ้างคะ
how are you?
I remember you.
ฉันจำเธอได้นะ
Max,
แม็กซ์ค่ะ
can I get you something from the diner?
หนูซื้อ อะไรจากในร้านให้ไหม
I heard about that girl almost jumping off the Blackwell roof.
ฉันได้ยิน เรื่องเด็กคนนั้น ที่พยายามจะกระโดดตึก ฆ่าตัวตายนะ อือหือ รู้หมดทุกเรื่องจริงๆนะเนี่ย นั่งอยู่ตรงนี้รู้ได้ไงเนี่ย
Kate Marsh.
เคทมาร์ชนะคะ
I was able to actually talk her down from the roof.
แต่หนูก็คุย กล่อมเขาให้เขายอมลงมาได้นะ
That was you?
เธอเองเหรอ ถ้าฉันมีสักขวดนะ
Well, if I had a bottle, cheers.
จะดื่มฉลองให้เลย
Thanks.
ขอบคุณค่ะ
Wish I had a bottle for you,
ก็หวังจะมีให้สักขวดเหมือนกัน
but I need to find out who else is involved in this.
แต่หนูต้องไป สืบให้ได้ว่ามีใครที่เกี่ยวกับเรื่องนี้อีก
I'm probably a bigger snoop than you.
ฉันอาจจะสอดแนมได้ดีกว่าเธอนะ
People pretend to not see me,
ผู้คนชอบ ทำเป็นมองไม่ เห็นฉัน
so I see everybody
เพราะ ฉะนั้นฉันก็เลยเห็นทุกคน
and everything.
แล้วก็ทุกอย่าง
Frank Bowers knew Rachel.
แฟรงค์บาเวอร์รู้จักด้วยเชล ได้เห็นเขามั่งไหมคะ
Have you seen him around?
I saw him today,
ฉันเห็นเขาวันนี้
looking more jumpy than usual.
ดูลุกลี้ลุกลนกว่าปกติ นะ
I don't know how he hasn't been arrested yet.
หนูก็ไม่รู้ว่าเขาไม่โดน ตำรวจจับมาได้ไงถึงตอน นี้
Sounds like you know a lot more than me, child.
ฟังดู เหมือนเธอ รู้เยอะกว่าฉันอีกนะ
I just think Arcadia Bay is in trouble.
หนูแค่คิดว่า อ่าวอาเคเดีย กำลังมีปัญหานะคะ
Maybe you'd like to tell me what you're hiding.
เธอ อยากจะบอกฉันไหมล่ะ ว่าเธอแอบซ่อนอะไรไว้อยู่ ไหนๆป้าก็พูดความจริงกับเราเยอะแล้วเราก็สมควรจะพูดความจริงกับป้าบ้าง แต่ว่า ป้าคงไม่ปากโป้งหรอกเนาะ
I feel like I can trust you as much as Chloe,
หนูรู้สึกว่า หนูไว้ใจคุณได้เหมือนไว้ใจโคลอี้เลย แล้วคุณ
and you wouldn't think I'm crazy.
ก็คงไม่คิดว่าหนูบ้าใช่ไหม
Too late for me to judge anybody.
มันสายไปแล้วล่ะที่ฉันจะตัดสินคนอื่นน่ะ
Plus, you're not crazy.
อีกอย่างเธอก็ไม่ได้บ้าด้วย
I'm just gonna say this.
หนูจะบอกว่า
I had a vision of Arcadia Bay being destroyed by a tornado.
หนูได้เห็นภาพนิมิตของอ่าวไอเคเดียกำลังถูกพายุทอร์นาโดถล่ม
For real.
จริงๆนะ
Could be.
ก็อาจจะ
Bad mojo is in the air this week.
เรื่อง แย่ๆเต็มไปหมดอาทิตย์นี้
Thanks for the warning, Max.
ขอบใจที่เตือนนะแม็กซ์ ป้าเชื่อด้วยเหรอ จริงดิ น่าเลี้ยงข้าวมากเลยเนี่ย ป้าเชื่อด้วยครับ โอ้โหนก ร่วงลงมาตาย เข้าหลังร้านได้ไหมไม่ได้ เสียงอะไรวะ กุ้งเก้งกุ้งเก้ง เอาละครับ แฟรงค์น่าจะอยู่ข้างในนั่นแหละ แล้วเราก็ต้องไปเอากุญแจจากเขา แต่ต้องหาวิธี ถ่ายรูปได้ด้วย
Hey,
เฮ้ย ห้ามถ่ายรูปไอ้หนู
no photo girl.
เอ้า อะไรวะ ลง ถ่ายแค่นี้ก็ไม่ได้ งกจริง ไม่คุยด้วยหรอกดู มายืนสูบบุหรี่อีกเหม็น เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Life is Strange ใน episode ที่ 3 อันนี้เป็น part ที่ 4 แล้วครับ ไป เราต้องไปหาทางเอากุญแจกันดีกว่า
Good Lord,
ให้ตายเถอะเบคอน
bacon. I'm ready to nosh again.
ฉันพร้อมจะกินได้อีกแล้ว
Oh, but I need to get those keys from Frank.
แต่ฉันต้องไปเอากุญแจจาก แฟรงค์ แม็กซ์ท่าทางจะชอบเบคอนมากเลยเนี่ย อ๋อนี่ไงโปสเตอร์เรื่องนี้เอง Go Ape ที่สัญญากับวอร์เรนไว้ว่าจะไปดู แล้วมันก็ส่ง message มาอีกแล้ว ให้ตายเถอะ ขยันส่งมาจัง ตั๋วหนังหมดแล้ว โอ้ แต่มันก็ไปตบตีแย่งชิงกันมาจนได้ตั๋วหนังมา2ใบสำหรับเราด้วยครับ โอ้ย ให้ตายเถอะ ไม่อยากไปดูเลย <laughs> นี่คือแฟรงค์ เราทำไงกับมันดี มีให้เลือกกระป๋องจานเฮ้ย เราเทน้ำในกระป๋องได้ด้วยเหรอ ไหนลองดิ
I just wanted to see what would happen if I did this.
ฉันแค่อยาก รู้ว่าถ้าทำแล้วจะเป็นยังไงน่ะ
I'm gonna kill you.
ฉันจะฆ่าเธอ <laughs> ย้อนเวลาดิ <laughs> โอ้โห สนุกเชียว ย้อน โอเค เราจานล่ะ
You eat like a pig.
นายกินอย่างกับหมาเลยลองกับพื้นสิ
Try the floor.
I was eating those beans.
ฉัน กำลังกินถั่วอยู่เลยนะ
Are you fucking insane?
นี่เธอบ้าหรือไง
I was eating those beans!
ฉันกำลังกินถั่วนั้นอยู่
Ugh.
<laughs> ย้อนสิครับ <laughs> คือปัญหาไม่ได้โกรธที่อะไรนะ แต่แบบว่า เอ้ย ฉันกำลังกินถั่วอยู่นะเว้ย <laughs> โอเค เราย้อนเวลาแล้วก็มาคุยกันมันใหม่
You show up after almost shooting me?
เธอโผล่ หน้ามาหลังจากที่ เกือบจะยิงฉันเนี่ยนะ
You have serious balls, little girl.
แต่กล้ามากนะไอ้หนู
But hanging out with Chloe, playing with guns and dressing like Rachel doesn't make you cool
ไปเตะกับโคลอี้เล่นกับปืน แต่งตัวเหมือนเรเ ชลไม่ช่วยให้เธอดูเจ๋งหรือ ว่าเก๋าหรอกนะ
or tough. The fuck do you want?
แล้วมีอะไรเหรอ วะ
How do you know these are Rachel's clothes?
นายรู้ได้ไงว่านี่ เป็นเสื้อของเรเชล เพราะว่าเขาใส่แล้ว
Because she looks beautiful in them and you look like ass.
ดูสวยมาก แต่เธอใส่แล้วดูทุเรศมาก เล็งปืนใส่คนอื่นไม่ทำให้เธอดูเซ็กซี่ขึ้นหรอก
Aiming a gun doesn't make you any sexier.
นะ
Grab your keys and let's check out your RV.
เอากุญแจมาสิแล้วไปเช็ครถบ้านของนาย หน่อย
Let's not.
ไม่ละ
You fucking creep me out.
ฉันขยะแขยง เธอ
In other words, Max, no keys.
แปลว่า อด กุญแจสินะ ฉันน่าจะไปคุยกับพนักงานตำรวจ
Maybe I could chat up that officer, or even Nathan,
หรือไม่ก็เนธัน
and then go all Groundhog Day on them until I get the info I need.
แล้วถามไป เรื่อยๆ จนกว่าจะได้ข้อมูลที่ฉันต้องการ เดี๋ยวเนธันอยู่ไหน ไอ้บ้าเนธันอยู่นี่ด้วย เดี๋ยวนะการที่เราคุยเมื่อกี้เราไม่ได้ผลเนี่ยแปลว่า เราควรจะย้อนเวลาใช่ไหม ย้อนก่อนว้าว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  เอ้ยไกลไปแล้ว โอเค เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับโอเค แล้วเราก็มาคุยกับตำรวจเหรอ
There she is, Super Maxine.
ซุปเปอร์แม็กซีน ชื่อใหม่เธอน่ะ
That's your new nickname around the bay.
ที่คนแถวนี้เขาเรียกกันโทษ ทีนะแต่เธอ
Sorry, but you did earn it.
สมควรได้แล้วล่ะพวกเราภูมิใจในตัว
We're all real proud of you for helping Kate down.
เธอมากเลยที่ช่วยเคสลงมาได้
Thanks, Officer Berry.
ขอบคุณค่ะคุณแบรี่
I was just lucky.
หนูก็แค่โชคดีน่ะ แล้วก็จังหวะ
And right on time.
ดี
Kate is who counts.
ไม่ได้ทำอะไรมากหรอกค่ะ
I'm glad you're representing Blackwell Academy.
ฉันดีใจ นะที่เธอเป็นหน้าเป็นตาของแบล็กเวล เราต้องคุยเรื่องเนธานเพรสกอตนะ
I thought Nathan Prescott represents Blackwell.
หนูนึกว่าเนธานเพรสกอตเป็นหน้าเป็นตาของแบล็กเวลสิ
Well, don't make me backwash this bacon.
อย่าให้ฉันต้องพูดเรื่อง นี้เลยนะเธอก็รู้ว่าตระกูลเพรสคอตมันขึ้นชื่อว่า
You know what the Prescotts represent.
Taking over Arcadia Bay?
อะไร ว่ากำลังยึดอ่าวอา เคเดียเหรอ
You're not far wrong, Max.
ฉันได้ยินมาว่าตระกูลนี้
I heard the Prescotts are working on some new big land deals.
กำลังทำข้อตกลง จะซื้อที่ดินผืนใหญ่เลยล่ะ
Mr. Prescott helped out my family once a
คุณเพรสคอต ได้เคยช่วยครอบครัวฉันเอาไว้เมื่อนานมาแล้วล่ะ
while ago, so I made a deal with him
ฉันก็เลย ทำข้อตกลงกับเขา แต่ฉันก็คงถอนตัวไม่ได้แล้วล่ะ
that I can't seem to get out of.
ให้ตายเถอะ
Man, if I could get one instant replay.
ถ้าฉันย้อนเวลากลับไปได้นะ
I better finish my breakfast first.
ฉันไปกินข้าวต่อก่อนแล้วนะ มันทำสัญญาอะไรกันไว้แล้วเนี่ย
We'll chat later, Max.
เดี๋ยวไว้คุยกันนะแม็กซ์
I shouldn't have said that.
ฉันไม่ควรพูดอย่างนั้นไปเลย
I'll need to rewind.
ต้องย้อนเวลาแล้ว เอ้าเวรกรรมอ่ะย้อน ไป โอเคแค่ตัวใหม่
There she is.
Thanks, Officer Berry.
I'm glad you're representing
เราควรจะคุยเรื่องอะไรดี อ้าวช้อยใหม่เกิดขึ้นครับ เป็นเรื่องของข้อตกลงของเพสกอตกันมา
Well, I heard a rumor you were working for the Prescott family on the side.
หนูได้ยิน ข่าวลือมาว่า คุณทำงานให้ ตระกูลเพสคอตเหรอ ตาย แล้ว
Jesus, doesn't this town ever shut up?
เมือง นี้ไม่เคยหุบปากกัน เลยหรือยังไง
I don't blame you for getting extra work.
หนูไม่ว่าคุณหรอกนะที่ ทำงานพิเศษเพิ่ม
Look, sometimes I check up on the Prescott family to make sure they're doing all right.
ก็แค่ ว่าบางครั้งฉันก็ไป ตรวจดู นะ ว่า ตระกูลนี้เขาโอเคไหมก็แค่นั้น
Nathan included.
รวมทั้งเนธานด้วยล่ะ
Keep this quiet, Max.
รู้เรา เหยียบไว้ล่ะแม็กซ์
Try interrogating somebody else, Lieutenant Caulfield.
ไปสอบสวนคนอื่น ต่อเลย ผู้กองคอฟิล เอาละเราได้ข้อมูลสำคัญมาแล้วน่าจะ ไปบลัฟใครดีวะ อินเนตันนี่แหละแน่ๆเลย เฮ้ย มี <laughs> หยิบกระป๋องน้ำเทใส่มันบ้างได้ไหมเนี่ย ท่าทางเครียดนะเราอะ เรเชลหรือไม่ก็ใครก็ตาม
Rachel? Whatever the fuck.
ดูเซ่
Oh, look. Max Amber.
แม็กซ์แอมเบอร์ ชุดสวยเนี่ย
Nice outfit. By the way, thanks for getting me fucking expelled, you twee bitch.
ขอบใจ นะที่ทำให้ฉันโดนไล่ออก อีเวน
You're lucky this is a public place.
แกโชคดีนะที่นี่เป็นที่สาธารณะ
Considering we're in a public diner with a police officer right over there, you shouldn't advertise your rage, Prescott.
เราอยู่ในร้าน อาหาร เราก็มี ตำรวจอยู่ด้วย นายไม่น่าจะมาโชว์ความกร่างเก๋าเลยนะ
Oh, yeah?
เหรอ
You shouldn't have bitch snitched on me to that fucked up principal.
แกก็ไม่ น่าจะเอาเรื่องของฉันไปฟ้องไอ้อาจารย์ใหญ่เฮงซวยนั่นเนี่ย มีเคทมาร์ชเรื่องพ่อแล้วก็ นี่ ขีดเส้นใต้เลยข้อมูลที่ได้มาจากตำรวจเมื่อกี้ครับ เราน่าจะขู่มันได้ปะ
I heard your dad hired a local cop to keep an eye out on you and Frank Bowers,
ฉันได้ยินมาว่า พ่อนาย จ้าง ตำรวจเพื่อให้มาคอยช่วยนายแล้วก็แฟรงค์อย่างกับพี่เลี้ยงเด็กเลย
like a babysitter.
ตลกเหรอ
Bullshit.
พ่อฉันไม่ได้จ้างเว้ยพ่อฉันเป็นเจ้าของเลย
My dad doesn't hire. He owns. And these pigs know better than to narc on me.
และ ตำรวจเวรพวกนี้ มีคนมาแหยมเรื่องยากับฉัน
Do they?
งั้นเห รอ
I hope that means Frank won't get busted.
นั่นก็แปล ว่าแฟรงค์จะไม่ถูกจับสินะ
Eventually, he will.
เดี๋ยวมันก็โดน มันพัวพันกับ
Guy's into some freaky shit.
เรื่องเต็มไปหมด
He told me once he took a weird blood oath for Rachel.
มันเล่าให้ฉันฟังว่ามันเคยทำสัญญาเลือดเพื่อเรเชลล่ะ
Forget I told you that.
ลืมไปนะที่ฉันพูดเมื่อกี้
Seriously. Now get off my crack, whore.
ใส่หัวไปได้แล้วนะอีเคอรี่แล้วก็หุบปากซะด้วย
Keep your pie hole shut.
อ้าวหลุดพูดมาแล้วสิ
Are you fucking stupid?
นี่แกโง่หรือไง ฮะใส่หัวไปได้แล้ว
Get out of my space.
เอ เราต้อง ย้อนเวลาปะ
I shouldn't have said that.
เราต้องย้อนจริงด้วย ในเมื่อมันหลุดปากพูดมาแล้วเราก็ต้องเอาข้อมูลนั่นแหละไปบลัฟมันครับ มาเนตันฉันลืมความลับแก
Rachel!
อ่ะ skip ไป นี่เลยขีดเส้นใต้ตัวงามๆนาย
Weren't you supposed to keep your mouth shut about the blood oath Frank took for Rachel?
ไม่ควรจะพูด เรื่องสัญญา เลือดที่แฟรงค์ทำเพื่อเรเชลไม่ใช่เหรอ
Blood oath? Who?
สัญญาเลือดใครใคร
What the fuck? I never told anybody about that freaky shit.
ฉันไม่ เคยพูดให้ใครฟังเลยนะ เว้ย
Besides, everybody knows Frank is a liar and a loser.
ทุกคนก็รู้ว่าไอ้แฟรงค์ นั่นน่ะ มันขี้โกหกแล้วก็ขี้แพ้
Even Rachel did.
เรเชลยังรู้ เลย
Yet Rachel Amber hung out with him more than you.
แต่เรเชลก็ยังไปอยู่ กับเขามากกว่าอยู่กับนายนะ
So,
แล้วไงล่ะ เรเชลอยากได้ยาของแฟรงค์
Rachel wanted Frank's stash. She let him take pictures, then he carries around her photo like she posed for love.
ก็เลยยอมให้ เขาถ่ายรูปไง แล้วมันก็ พกรูปไปนู่นไปนี่ ทำอย่างกับว่าเรเชลรักมันจริงๆนั่นแหละไอ้โง่เอ้ย
Dumbass.
ข้อมูลที่ได้มานี่ถูกต้องหรือยัง หรือต้องย้อนอีก เอาละ เราน่าจะได้ข้อมูลมากพอที่จะมาคุยกับแฟรงค์ได้แล้วมั้ง Skip ไป นี่มาแล้ว
You know I saw that photo Rachel gave me.
ฉันเห็นรูป ถ่ายที่เลเชลให้นายแล้วนะ ฮะ
How
แล้วเธอรู้ได้ไงอะ
you know about that?
ฮะ
Huh?
โคลอี้เหรอใช่ไหม
Chloe, right?
She just told me that one of Rachel's favorite pictures was the one she did for you.
เขาเล่า ว่า หนึ่งในรูปที่เลเชล ชอบ ที่สุด คือรูปที่เขาถ่ายให้นาย
Really?
งั้นเหรอ
Yeah, I mean, that's what I thought.
ฉันก็คิดอย่างนั้นแหละนะ
She was just a natural beauty.
เขาเนี่ย สวยธรรมชาติเลย
Wait, wait, let me find it.
เดี๋ ยวให้ดู
Here,
นี่ไง
judge for yourself.
ดูเอาเองสิ ไอ้ยะจะดูรูปอะดูไม่ได้ หยิบกุญแจเลยแล้วกัน
I'm afraid I'll have to take your keys now, asshole.
ฉันขอกุญแจนี่ ไปก่อนแล้วนะไอ้ตูดหมึก
You did not just do that.
นี่ล้อฉันเล่นใช่ไหมฮะ
Give me back my keys, bitch.
เอาคืนมานะอีเวน
Give me my keys now!
เอาคืนมา ย้อนเวลาสิครับ <laughs> นั่งลงไปเลย เราได้กุญแจมาแล้วนี่ ย้อน ต้องย้อนอีก ย้อนก่อนจะมาคุยกับมันเลยแหละ ย้อนไปไกลๆ โอเค
Key brought. Now back to Chloe.
แล้วก็กลับไปหาโคลอี้ กุญแจหายไม่รู้เรื่องเลยดิ มาละจ้าโคลอี้ อ่ะนั่นมาลิซ่าจะ <laughs> รู้สึกลิซ่าไปที่ไหนนี่ก็จะโดนเนาะ เราต้องควรจะย้อนเวลาไปช่วยมันอีกไหม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยปวดหัวปวดหัว
Are you shitting me?
เอ้า ไม่ได้เหรอวะ เอ๊ ทุกทีมันช่วยได้ไหมเหรอแบบเตือนมันก่อนอะ
I'd love to talk, Max, but I'm drowning in puddle scum.
ฉันก็อยากคุย ด้วยนะแม็กซ์แต่ตอนนี้ ฉันเปื้อนไปหมดเลย เตือนเตือน
Are you shitting me?
เอ้ย มีขึ้นให้เตือนแล้วแต่ไม่ทัน เอามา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 เตือนแล้วเตือนอลิ ซ่าระวัง
Alyssa, watch out! Quick thinking, Max.
หัวไวดีนะแม็กซ์ <laughs> หนูอลิซ่านี่ก็แบบว่า มองเป็นเรื่องธรรมดามากอะแบบรู้ได้ไงเหรอเออก็รู้ดิเออก็ดีนะ โอ้นกตายเต็มไปหมดเลยอะ เอาล่ะ คลอรี่มาแล้วจ้า ถืออะไรอยู่ในมือ กระดูกเหรอ <laughs> โอเค
I should have known.
ฉันน่าจะรู้อยู่แล้ว Amazing Spider Max
The Amazing Spider-Max.
I couldn't have done it without Frank.
ฉันคงทำไม่ได้ หรอกนะถ้าไม่มีแฟรงก์อะเอาล่ะรีบเข้ารีบออกกันเถอะ
Now let's get in and out.
You'll need this, Max.
เธอต้องใช้นี่แม็กซ์
On your mark, get set,
เตรียมตัวระวัง
throw!
ไป เอ้ย จะบ้าต้องเลือกอะเนี่ยให้ปาไปที่ถนนหรือว่าปาไปที่ลานจอดรถ ไปไหนดีวะลานจอดรถแล้วกัน
Get the treat, treat, boy!
I think we just made that dog our bitch.
ฉันคิดว่า เราจัดการหมานั่นให้เชื่องได้แล้วนะ
Get it?
Now we can sneak in peace,
ตอนนี้ก็เข้าได้สักที
but let's not waste time.
อย่าเสียเวลากันเลยไป
The doggy is busy now, but
หมานั่นมันยุ่งอยู่ตอนนี้ แต่มันอาจจะกลับมาก็ได้
he might come back.
หมาอะไรโง่ชิบเป่งเลย <laughs> เลี้ยงเสียความสุขมากเลย ขอโทษ ให้เฝ้าบ้านแต่เจอกระดูกก็วิ่งไปฮะ บ่าย เออแล้วแฟรงค์มันไม่ได้ยินเสียงหมาตัวเองบ้างเลยเหรอ โอ้
Damn, I thought my room was a shithole.
ฉันคิดว่า ห้องฉันมันโคตรรกแล้วนะเนี่ย
You're not a creepy drug dealer.
เธอไม่ใช่ผู้ขายยาน่ารังเกียจซะหน่อย
Frank has issues, but he's not creepy.
แฟรงค์ก็มี ปัญหาแต่ก็ไม่ได้น่ารังเกียจหรอก อย่างน้อยก็ไม่ใช่อ่ะจนกระทั่งฉันได้เห็นเขาใส่กำไลข้อมือของเรเชลนั่นแหละ
At least I didn't think so until I saw him with Rachel's bracelet. Oh, we could cruise everywhere in this bad boy.
เฮ้ยเราไปไหนก็ได้เลย นะด้วยรถคันนี้
Can you see us heading down the coast to Big Sur and beyond?
นึกภาพเราขับไปตาม ชายหาดออกมา
Yes, we'd be tearing up the highway.
ใช่เราคง แหกทุกโค้งบนทางด่วนเลยแหละ
And you'd probably want me to kiss you again.
แล้ว เธอก็คงอยากให้ฉันจูบเธออีก
Chloe, we're on a schedule.
โคลอี้เรามีเวลาไม่มากนะเราต้องหาร่องรอยเกี่ยวกับเรเชล
We need clues about Rachel.
I know.
ฉันรู้นะก็แค่ฝันกลางวันนิดหน่อยเอง
Daydreaming.
รูปโปสเตอร์ทางซ้ายมือเมื่อกี้ ทางขวาเนี่ย ตันตาน
You scope the area while I
เธอลองค้นแถวๆนี้ดูนะ
hack his computer for info.
เดี๋ยวฉันจะแฮกคอมของเขาเอง อาหารหมา
Frank is almost a made-for-TV hoarder.
แฟรงค์มันเก็บทุกอย่างไว้ไม่ ทิ้งอะไรเลย
This place is nasty.
โคตรสกปรกเลย ไอ้เจ้าหมานั่นนะ มีข้าวอยู่เนี่ย อาหารหมาเต็มถ้วยเลยเนี่ย แต่พอเจอกระดูกก็วิ่งไปอยู่ดี <laughs> หมาอะไรก็ไม่ได้เรื่องเลย จานก็ไม่ล้าง ไม้เบสบอล มีอะไรบ้างเนี่ย มีมีด พิซซ่า
Crappy Wi-Fi out here.
สัญญาณ Wi-Fi ห่วยมาก
Must take him days to download porn.
เขาโหลดหนังโป๊ทีคงใช้เวลาหลายวันแน่ๆ
Yuck.
โอ้โห สภาพแบบไม่ไหวแล้วอะ มีอะไรให้สำรวจได้บ้างเนี่ย เฮ้ย อันนี้เปิดได้ครับ
I could pry this vent open with the right tool.
ฉันน่า จะงัดช่องแอร์นี่ออกมาได้นะถ้ามีเครื่องมือ ต้องมีของมางัดเหรอ
No more secrets.
ไม่มีอะไรเลย
That's almost cute to see Frank posing with his dog.
ก็เกือบจะ น่ารักแล้วนะที่แฟรงค์ถ่ายรูปคู่กับหมาเขาเนี่ย เอาอะไรมางัดล่ะครับ เอาปืนไฟมางัดได้ไหมไม่ได้ อ๋อ มีดไง ได้ปะวะเออนี่
This is almost as good as a set of keys.
ไอ้นี่น่าจะใช้ได้เหมือนแทนกุญแจได้เลย มา เจอกันหน่อยดิ <laughs> มีดหักเลย
Curses! Nothing here.
ไม่มีอะไรเลยเหรอเนี่ย
Oh shit, the vent is broken.
เวร แล้วมีดหักเลย
I cannot believe he would wear a collar and a furry mask.
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่า เขาใส่ปลอกคอแล้วก็หน้ากากมีขนๆด้วย
You're dumb.
เอ้าตรงนี้ก็มีอีกครับ
Okay, this vent is loose.
เอาล่ะช่องแอร์นี้มันหลวม
I need something to pry it open.
ฉันต้องหาอะไรมางัดมันออก เรามีดเราก็หักไปแล้วอ๋อโอเค ย้อนเวลาสิครับ ฟอบได้ยัง ไม่ใช่ต้องย้อนไปมากกว่านี้อีก วืด วืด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 โอเค งัด
My blade will open any portal.
ดาบของ ข้าจะเปิดได้ทุกประตู อะไรน่ะ ซ่อนอะไรไว้
Oh man,
เรเชลกับหมาของแฟรงค์
Rachel and Frank's dog.
ทำไมมันดูหมาตัวนี้กับเรเชลสนิทสนมกันจัง
I don't know if I should feel touched or disturbed.
ฉันไม่รู้ว่า ควรจะรู้สึกซึ้งดีหรือว่างงๆดี จดหมายจาก เฮ้ยจากหมายจากเรเชลเหรอเขียนให้แฟรงค์อ่ะ ไหนอ่านหน่อยสิแฟรงค์หวังว่านายจะได้อ่านอันนี้ตอนเช้านะขอโทษด้วยเรื่องเมื่อคืนฉันหงุดหงิดไปหน่อยแล้วก็ไปพานใส่นายแล้วก็เจ้าปอมเปดัวนั่นด้วยมันมีเรื่องเกิดขึ้นมากมายเลยในชีวิตฉันแล้วฉันก็รู้สึกว่าฉันคงไม่มีทางออกไปจากอ่าวอาคาเดนี้ได้ต้องขอบคุณนายนายเป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันมีที่นี่และฉันก็ยิ้มทุกครั้งที่คิดถึงเรื่องของเราเราขับรถแล้วจากที่นี่ไปตลอดกาลกันเถอะรักเสมอจากเรเชล ไอ้ย่า
I'm glad Rachel got to drive this beast.
เรเชลได้ขับรถคันนี้ด้วย
She looks genuinely happy.
เขาดูมีความ สุขมากๆเลย
Rachel really did hang out with Frank.
เรเชลคบกับแฟรงค์จริงๆด้วยแฮะ
I'm learning more about Rachel than I want to know.
ฉันรู้เรื่องเรเชล มากกว่าที่ฉันอยากจะ รู้แล้วล่ะ
Trouble in paradise.
ปัญหาสินะ อันนี้อะไรเอ่ย แฟรงค์เมื่อคืนนายทำแย่มากไม่ต้องโทษยาเลยนายทำให้ฉันกลัวแล้วก็คิดว่านายคงไม่มีทางใจเย็นลงได้ฉันไม่เคยเห็นนายเป็นแบบนี้มาก่อนแล้วครั้งต่อไปจะเป็นครั้งสุดท้ายฉันเป็นคนราศีสิงห์และไม่ชอบมองย้อนอดีตฉันแคร์นายแคร์เราบางทีเราอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างจากลเชล เฮ้ยสรุปสองคนนี้มันคบกันเหรอเนี่ย แล้วไงโคลอี้ไม่รู้เรื่องเลยอะ
That makes me ill that Rachel posed like this for Frank.
ฉันจะ อ้วกที่เห็นเร เชลโพสท่าแบบนี้ให้แฟรงค์แล้วก็เขียน
I wrote him love letters.
จดหมายรักให้เขา ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าเขานอนกับแฟรงค์เรเชลมัน
I can't believe she was banging Frank.
โกหกฉันหน้าด้านๆเลยทำไมเขาไม่บอกความจริงฉันมา
Rachel straight up lied to my face. Why didn't she say anything? Because she knew how you would react.
เพราะเขารู้ว่าถ้าบอกเธอจะเป็นแบบนี้ไง
And she wasn't much of a friend, huh?
ถ้างั้นเขาก็ไม่ใช่เพื่อนแล้วล่ะ
Just another person who shits all over me.
ก็เป็นแค่ อีกคนนึงที่มาทำเรื่องแย่ๆใส่ฉัน
Why does everybody in my life let me down?
ทำไมทุก คนในชีวิตของฉันต้องทำแบบนี้ ด้วยนะ
My dad gets killed, you bail on me for years, my mother gloms on the step-fucker,
พ่อ ฉันตายเธอทิ้งฉันไป หลาย ปีแม่ฉันได้กลับไปพ่อเลี้ยงเวร
now Rachel betrays me.
แล้วตอนนี้เรเชลก็ทรยศฉันอีก
Chloe,
โคล อี้เรเชลหายตัวไป
Rachel is missing.
ไม่มีใครทรยศเธอนะ
Nobody betrayed you. Bullshit! Who hasn't?
ไร้สาระ
Fuck everybody!
ไปตายกันให้หมดเลยไป โคลอี้
Chloe!
<laughs> แฟรงก์ก็ไม่รู้เรื่องเลย กุญแจหาย ไปอยู่บนตึก หมาออกมานอกรถก็ไม่รู้เรื่องอีก โอเคครับ เดี๋ยวจบ part นี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมกันมานะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ รู้เรื่องอะไรมั้งเนี่ยแฟรงค์